สวัสดีครับ เก็บกลับกับพานฟอดเหมือนเดิมครับ ต่อไปไงก่อน
ฮะ
ไปทางไหนก่อน
ข้างหน้า
เอ้นี่ของใครของลุงวะ
ข้างหลวง
เมื่อวานลงกันไว้นะครับแต่ฝนตก
จับไหม ไม่ลั่น ก็ไว้ข้างบน
ไม่ลั่นอีก ทางก็ดีนะเนาะ
เนี่ยกัดเมื่อคืนดูกัดเมื่อคืน เนี่ย
เองได้ดักปะเนี่ย
จ้ะ
เนี่ย อันนี้ก็ดักไข่วะหรือก็ดักเก่า
เนี่ยดูกัดเมื่อคืนเลย
เนี่ย ของเองป่ะ
ท้ายดักไว้ตรงนี้ละอันนึง
นู้นตรงนู้นน่ะใช่ป่ะ
ใช่
ฮะ เอาใช่ก็ไปเก็บดิ เดินได้เลิกกลับแล้วโอ้โหไม่ทันไรเลย
ไม่ใช่กะเราไปโน่นแล้วก็หันกลับมานี่
แน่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  อันนี้ของใครนะของ
โอ้โห
ของฟอร์ด
ทำไม
ไม่ลั่นครับ
มันป่า ไม่คิด หางยังดีเนี่ย
ดูท่านผู้ชมครับ นี่นะกัดแล้วก็ทางเลาะขึ้นไปนี่ ก็คือ หนูไม่เป็นหนูใหญ่หรอกครับน่าจะหนูพุกรุ่น
ไม่ใช่
อันนี้ของลุง
โอ้หนูเป็นอุ้ยไปดัก ดักไม่ทันไรเลยจับลั่นใช่ไหม
โอ้โหทางยังดีเลยฟอร์ด อะไรวะ
แต่มันไม่ติดอะ
ไป ดูตรงนู้นบ้าง โอ้กะลุ้นเลยนะเนี่ยแถวเนี้ย
ทางอย่างสัตว์โคตรดีอะ
เดินไปเป็นร่องเป็นร่องเลยนะ
นี่ มันปืน
นี่ครับ
นี่ยังมันปีนอ่ะ
เนี่ย
หมด
โอ้
หลังสุดท้ายจะได้หรือเปล่า บกเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ พานฟอร์ดเนี่ยหนูรุ่นขนาดนี้แล้วครับ <laughs> อันนี้ของผมนะ
หมดเต็มหูเลย มุดเข้าไปในหู
มาแล้วครับ1แต้ม
หมดแล้ว
อ้าวเองไม่ได้ดักไง
ไม่ได้ดักกลับลั่นกันเลยเก็บไปเลย
อ้าว ดูทางนี้ครับ ย้อนกลับมาทางเดิมเมื่อกี้อยู่นู่น
ไปไหน กลับไปไหน
อยู่ตรงนั้นแหละ ระวังเหยียบ เดี๋ยว เอา เอ๊ะ นั่นน่ะเสียงแก๊กแก๊กแก๊กเนี่ย นะ
อืม
เลือดบานเลยนะ <laughs> โอ้โหฟอร์ดเหยียบซะ อย่าโถฟอร์ดเดินเหยียบหัวเละเลยฮะ ตายเลย2แต้มแล้วครับของผม
เฮ้ยหนำแล้ววะ
นี่ครับ พวกรุ่นนี้เลยครับ เนี่ย
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วเดี๋ยวไปดูของเองนะตรงนั้นน่ะ
ห้องหนูก็ห้องหนู ห้องหนูก็ห้องหนู
ดูตรงนี้บ้างครับ
ปกไหน
อัน กลับหายแล้วครับของฟอร์ดมีลุ้นครับ
โอ้รุด
ฮะ โอ้โห ดูท่านผู้ชม นี่ครับฟอร์ด หยิบรอยขี้มาให้เขาดูดิ
อัพเลย
ขี้ใหม่ๆเลยเอาขี้ใหม่มาดิ มีไหม
ไม่มี
นั่นแหละนั่นแหละก็เหมือนเดิมนั่นแหละ นี่ครับอุ้ย
นี่เลย
ใจเย็น
กะได้หลังนี้เลยเนี่ย
<laughs> เป็นไรแหม ไม่ตายได้หาไม่ได้
นะ ลูกของลุงไม่ซ้ำทำไมลงไปงั้น
นะ โอ้มันเอาไปกินอะไรอย่างนั้นวะเนี่ย เอ้ย
ลุงวางไว้ลุงวางไว้ข้างล่าง
โอ้โห ดู ตอนลุงวางไว้ ไม่ใช่วางไว้อย่างนี้ลุงวางไว้ธรรมดา เนี่ยลุงก็วางไว้แบบนี้นะ เนี่ย แล้วดูกัดเชือกจนหมุนอุ้ยปุ้ยไปเลยเนี่ยเนี่ย ขาดไปซ้ำเนี่ย
แสดงมันดึงเชือก มีกี่
ไม่ใช่ลุงว่าน่าจะเป็นสีที่เชือกสีมันเหลืองมันเห็นป่ะ วันนี้มาดูไม้สองครับ เมื่อวานพานฟอร์ดดัก ลงปุ๊บ ได้ประมาณสักไม่ถึง
ชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงมั้งท่านผู้ชมได้หนูตัวหนึ่งเลย โหฟุกจริงๆ ประมาณหนูพุกรุ่นๆนะครับ นั่งวิจัยกันโอ้โห ฟอร์ดบอกไม่เคยเจอครับแบบนี้ แต่เจอกันบ่อย นี่ครับ อันนี้ของฟอร์ด
อ้าว
ทำไม
อ้าว เฮ้ย
ทำไม
แล้วฟองน้ำหาย
ดึงออกมาดิ
รองเท้าหาย
ตกใจคิดว่าหนูเป็นอะไร
เอ้ากัดเชือกขาด
เอาไปกันใหญ่แล้ว
โอ้
เอา
รองเท้าหายกัดเชือกขาด
กระเดื่องเองแข็งไปป่ะวะ
ไม่มันดันหนูติดไปโคตรมิดเลย
เนี่ย เดี๋ยวคอยมัดไหม
ลอยยันเชือกลุง โอ้หลังลุงล่อไป
อันนี้ของผมครับ ดักแบบ หลังเอ้ยของฟอร์ดเอ้ยของผมแล้วก็ของฟอร์ดแล้วก็ของผมของฟอร์ดแล้วก็ผมดักสลับกันครับ
ไม่ใช่อันนั้นของลุง เนี่ยเรียบร้อยเลยเนี่ย
นะ
โอ้ตัวมันเริ่มเลย
เอาเรียบร้อยแล้วครับของผมนี่
ลองขยับสักที ไปเองอ่ะ
เฮ้ยมีไอ้แผงได้ไงวะ
โอ้แม่ด้วย
เฮ้ย
ตัวแม่ด้วย
ไม่น่ามีไอ้แผงได้เนาะ
ไม่น่ามีเพียงเฮ้ยแต่ขี้มันก็ใหญ่อยู่นะ
ดู สภาพมีแค่นี้ครับ เนี่ย
ไปได้หนูแม่
ดูร่องแค่นี้
ได้หนูแม่ด้วย
เดี๋ยวฟอร์ดเดี๋ยวสลัดมดง่ามมาก่อน โอ้โห
เหมือนมันเพิ่งออกลูกไปเนาะ
อันนี้ของผมครับ
ดักไว้ตรงไหนหรือ
ระวังเหยียบนะฮะ
เนี่ยลอยกันเนี่ย
ฮะ
ลอยกันเนี่ย
โอ้ได้เกี้ยว
เนี่ย
โอ้โหหมานจริงๆครับหมายนี้ แล้วที่ไหนแต่ที่เองได้วันนั้นเอ้ยได้เมื่อวานตอนเย็นได้ตรงไหน
ตรงนู้น
นี่แน่
นี่
เนี่ยครับอันนี้ของฟอร์ดนะครับแต่ได้ไปแล้วเมื่อเย็นเนี่ยตัวประมาณนี้เลยเนี่ย ดักปุ๊บได้เลย
ก็เลยต้องเป็นของลุงหลัง ได้ก็
ก็เลยต้องเป็นของผมครับหลังเนี่ยเพราะว่าดักสลับกัน
ได้
ตอนแรกไม่ได้สลับ
นะบอกแล้วอะ
ได้ปะ
ได้เอง เนี่ย
โอ้โห เก็บอย่างเดียวเลยครับ ตอนแรก มาดักกันแรกๆผานฟอร์ดจะขอลงท้ายนะท่านผู้ชม
ปลายิ่งบางอะ
<laughs> ถ้าให้ผานฟอร์ดไปตอนท้ายนะ
ดีเด็ก
ไม่มีหนูเลยครับเพราะว่ามันหญ้ามันบางลงบางลงไม่เหมือนตรงหัวนี่ไง
พี่หนูแม่งไม่ติด
<laughs> อันนี้ของฟอร์ด
หนูแม่งไม่ติด
<laughs> เนี่ยก็ดักสลับกันอย่างเงี้ย
โอ้ยเซ็งเลย ลุงแม่งดักติดทุกหลัง
แล้วนี่ของใครอันนี้ของลุงอะ
ของลุงไหม
ผ่านฟอร์ดจะขอลงท้ายอย่างเดียวเลยมาถึงฮะ ถ้าให้ไปลงท้ายนะเซ็ตอะ เซ็ตทั้งหัวหมดอะ ก็เลยบอกไม่ต้องไปดักด้วยกันนี่เนี่ยสลับด้วยกัน
น่ะเรียบร้อยกันอ่ะ เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยรอดหลังแล้ว
ไม่ไรไง
ไปเลย รอดเลยรอดเลย
นี่มาดูของผมครับ
ว้ายรอดเลย ไม่ติด
ไม่ลั่นครับ แล้วก็ของฟอร์ด ใช่ไหมใช่เนาะ แล้วก็ของฟอร์ดแล้วก็ของผม แล้วของผมแล้วก็ของฟอร์ดของฟอร์ดแล้วก็ของผมอยู่อย่างนี้ครับ เนี่ยถ้าให้ผ่านฟอร์ดมาลงที่ท้ายนะ เซตแต่ผ่านฟอร์ดต้องวิ่งกลับขึ้นข้างบนแน่
แม่ง
ลั่นไหม
แม่ นี่รอหนูแล้วเมื่อกี้
โอ้ อะไรอีกวะ
ไม่ได้รอหนูแล้ว
ตายเลย ครับภาพบรรยากาศเช้าๆ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วครับ แต่เมื่อวานนี้ก็ดักกันนั่นนะ แล้วก็มาเก็บครับเห็นมันฝนตกก็เลย ไม่ได้ถ่าย แต่ก็ได้ไปตัวนึงครับตัวใหญ่อยู่ตัวเท่าหนูแม่เมื่อกี้แหละ ก็เลยให้ฟอร์ดไป ก็ให้เองไปเมื่อวานนะ
อ๋อ
ใช่ปะล่ะ เออ
คิดแล้วเนี่ย ห่าวแง่แก้เลยเนี่ย
<laughs> ผม ไม่ลั่นครับ
มีแต่ข่าวแง่แก้เลย
เพราะว่าผ่านฟอร์ดเมื่อวานไม่ได้กินหนูสักตัวเลย ก็เลยให้แกไปผมได้ตัวเดียว
โน้เด็ก หนูอยู่ช่วงกลางๆหัวครับ
ดีแล้วดีแล้วที่เองน่าลุงน่าจะให้เองน่าจะให้เองมาเนาะ เนี่ยครับดูตอนท้ายๆนี่ มีแตะป่าผักบุ้ง
มองไกลๆเหมือนไอ้ยานี่มันขึ้นเหมือนรก
แต่ให้มานะหนาวอะ ร้องเลยรีบวิ่งขึ้นข้างบนเลยละ ไม่มีทางให้ดักหนู นะครับมาดูแถวนี้ครับ
หลังแรกก็ว่าวแล้ว
ว้าวอีกแล้วครับผ่านฟอร์ด ดูของผมสองหลัง หล่อมั้งฮิ โอ้เดินลุ้นอยู่กับเจ้าของอีกอะหลังนี้ดิ
ไหนล่ะ
เอ้ยหลังนี้ดีกว่า <laughs>
เนี่ยเรียบร้อยเนี่ย เรียบร้อย
ไหน เรียบร้อยบ้าอะไรยังอยู่เฉยอยู่เลย มั่ว
เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
ฟอร์ดมาลักยามเปล่าเมื่อคืนเนี่ย
โอ้ รักยามมันก็ไม่หมดเลย
เมื่อวานก็เช้าก็ไปหาต่อนกกันครับ
ไหนอะ รักมาไหน
นู่นข้างในนู้น
ไม่ติด
เอาเงี้ยอะไรวะ
ดามยังเหมาะ
หนู
เฮ้ยจะหลังสุดเทยแล้ว
เดี๋ยววันนี้พานฟอร์ดก็ไปล่อนกเขาอีกนะ
ซ้ำที่เดิม
ซ้ำที่เดิมครับ เสียนนกก็เนี่ยเสียนนกเขาครับ
นกเขานกกวัก
นกเขานกกวัก
เป็นทุกนกเป็นนกอะไรก็ไม่รู้
เป็นทุกนกครับพานฟอร์ดบอกนกเว้นนกอินทรี
<laughs> โอ้ หลังกัดยังใหม่ยังไม่เอา ดูกัดยังใหม่เนี่ย กัดยังใหม่
เนี่ยนะใหม่อ่ะ
ใหม่
แต่ใหม่วะ
ใหม่กริบดูทุงหอ
นี่ของผมครับหลังนี้
กิ่งน้ำตา อ่อติดเลว
ไม่ จริงอะ
มันติดเลว
ดีดิ ไม่ลั่นเลยครับ หมดแล้วเดี๋ยวของเองหลังสุดท้าย
ใช่ นกนั้นก็ไม่ได้เลย โอ้ด้านหลังใช้ได้นะ
ดักหนูเลยดักไม่ได้ตัวเหรอ ดักยังไงวะฟอด
แหวกแหวก
ฮะ
แหวกแล้วก็ดัก
ขนาดดักก็ดักก็สลับกันแค่นั้นน่ะ
ฮัลโหล
บอกแล้วตอนดักให้เป่าหัวก่อนก็ไม่ยอม <laughs> บอกจะเป่าหัวให้จะเป่าหัวให้ก็ไม่เอา ดูหลังนี้ครับ
ไม่ได้ จบ
นี่ก็รอยกระดาษเก่าเขา
4 5 5 ตัว <laughs>
อดเลยวันนี้ กี่ตัวแล้วของผมอ่ะ 1
ติดกับหนูด้วย
2 3
5
4
5 ตัว
5
<laughs>
ฟอร์ดได้เรากี่ตัวนะ
0
โอ้โห
ได้แต่กลับ <laughs>
ตายแล้ว ให้2ตัว เอาไปนะ
เอาไหม
ฮะ
เอาไหม
เอา โหเอาก็ขอบคุณมึงดิ โอ้โหไม่ขอบคุณกันเลยอะหาฟอร์ดกลับมา
ไปกลับหนู อุ้ย
ฮะ ไหนกลับเองอะ
ไม่มี
มัวเลยไม่เคยติดกับเองสักหลังเลย
เนี่ย
แหน
กับหนู
เอออันนี้ใช่ครับที่ยืมพาสปอร์ต
ลูกกระตา
ไปแบ่งๆกันครับ
ลูกกระตา
ตอนนี้จะไปผสม ออเดอร์ที่เขาสั่งครับ
ใครสั่งไว้นั่นนะ
แม่ยาย
<laughs>
<laughs> ไม่ได้ซื้อแบ่งกันกิน <laughs> ไป ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ